บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับวันนี้วิชาฟิกห์ในวันพฤหัสบดีที่10เดือน6 2564ครับเราเจอกันเป็นครั้งที่3แล้วครับ ในคาบที่3ของเรานะครับในการที่เราไม่ได้เจอหน้ากันแต่เราเนี่ยผ่านการเรียน ผ่านการได้ยินเสียงของคุณครูนะครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้สดับฟังนะครับ วันนี้ครับเราจะมาทบทวนกันในเรื่องของรุกลอิสลามครับ ทำไมต้องทบทวนเรื่องรุกลอิสลามด้วยครับนักเรียนอาจจะสงสัยว่าคุณครูพูดเรื่องรุกลอิสลามบ่อยจังเลยครับเพราะรุกลอิสลามนั้นเป็นรากฐานของความเป็นมุสลิมครับมุสลิมเนี่ยเมื่อได้เป็น เมื่อเขาปฏิญาณตนแล้วเนี่ยครับเมื่อเขาเป็นมุสลิมแล้วครับเขาปฏิบัติหลักปฏิบัติ5ประการครบสมบูรณ์อินชาอัลลอฮ์ครับโอกาสที่เขาจะเลื่อนระดับชั้นไปเป็นมุมินก็มีนะเนื่องจากการปฏิบัติของเขานะครับ ทีนี้ครับ รุกนอิสลามครับอารแกนุลอิสลามีคอมซาตุนคอมซาตุนจำได้ไหมครับในวิชาภาษาอาหรับคอมซาตุนแปลว่า5รุกนอิสลามครับหลักปฏิบัตินั้นมีอยู่5ประการจากมักเรียนมักจะตอบไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้เพราะมันจะไปสับสนปะปนกับรุกนอีมาน6ประการจำง่ายๆนักเรียนชูนิ้วมือขึ้นมาครับชูมือขึ้นมา6นิ้วนะครับจะบอก5นิ้วของเราเนี่ยครับ5นิ้วที่เราชูขึ้นมาเนี่ยครับ จะสามารถ นิ้วทุกนิ้วนะครับแทน1รุกนอิสลามทั้ง5นะครับเวลาจำแบบนี้ได้จำง่ายๆข้อที่1ครับ ต้องปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และแท้จริงนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์ข้อที่2ครับดำรงละหมาดฟัรดู5เวลา 3. จ่ายซะกาตเมื่อถึงกำหนด 4. ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน 5. ต้องไปทำฮัจญ์ที่ นครมักกะฮ์อย่างน้อย1ครั้งในชีวิตเมื่อมีความสามารถไปและกลับโดยไม่เดือดร้อนครับทีนี้นักเรียนครับคุณครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสักนิดหนึ่งนะครับให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่2แบบฝึกหัดที่1หน้าที่2เติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์คุณครูขออนุญาตที่จะไม่เขียนอะไรลงไปตรงนี้นะครับเพราะว่า นะ คอมของครูมีปัญหานิดหน่อยนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูจะใช้พูดออกมาครับ ในช่องว่างต่างๆครับคือคำที่มันหายไปเรา สามารถหาคำที่มันหายไปได้จากไหนครับถ้านักเรียนมีหนังสือหาได้มาจาก หน้าที่1นะเช่นข้อ1ครับเราทำพร้อมกันก็ได้ครับข้อ1กล่าวอะไรครับ กล่าวอะไรปฏิญาณตนกล่าวคำปฏิญาณตน2ดำรง ละหมาด 3. บริจาคซะกาต 4. ถือศีลอดในเดือนอะไรครับที่เขาดูการถือศีลอดลงศีลอดให้เราต้องถือศีลอดครับถือศีลอดในเดือนรอมฎอน 5. ประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะฮ์ครับ นี้มาทบทวนในเรื่องคำปฏิญาณตนครับหน้าที่4บทที่2ครับนักเรียนเปิดไปหน้าที่4เลยครูอาจจะไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เราเรียนไปแล้วครับนะ เรื่องปฏิญาณตนหน้าที่4ก็เช่นกันครับเราคาบที่แล้วเราพูดเรื่องนี้กันไปแล้วครับคำปฏิญาณตนครับเป็นหนึ่งจากรุกนอิสลามครับเป็นรุกนอิสลามข้อที่1เรากล่าวคำปฏิญาณตนว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ประโยคที่1ครับยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า ดังนี้ครับข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากอัลลอฮ์ ประโยคที่2ครับยืนยันว่านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของเราดังนี้ครับ เป็นรอซูลของเราดังนี้ และข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนอีกว่าแท้จริงนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์นะนักเรียนจะสังเกตครับ เรายืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าครับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเรา ไม่มีใครไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากนี้แล้วครับว่าจะไม่เป็นพระเจ้าของเรา ใครมาประกาศตนพระเจ้าเชื่อไม่ได้อัลลอฮ์มีเพียงพระองค์เดียวพระเจ้าของเรามีพระองค์เดียวก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและนบี ของเราครับนบีในยุคของเรานบีในยุคสุดท้ายคือองค์สุดท้ายคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะจำดีๆนะครับ แล้วถ้าคนปฏิญาณตนครับ เขาเนี่ย จะได้รับการปกป้องจากอะไรนะ ศาสนาตัดสินผู้ที่กล่าวคำปฏิญาณตนว่าอย่างไร นะศาสนาฮุกมแปลว่าข้อตัดสินทางศาสนาครับหรือตัดสินว่าผู้ที่กล่าวคำปฏิญาณตนนั้นเป็นมุสลิมหมายถึงเมื่อคนหนึ่งคนใดเขาศรัทธาหรือได้รับฮิดายะห์ทางนำเมื่อเขาต้องการเป็นมุสลิมจำเป็นที่เขาจะต้องกล่าวหรือพูดมันออกมาว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ มีคำถามครับไม่พูดออกมาได้ไหมคำปฏิญาณตนใจศรัทธาไม่พูดได้ไหมครับจำเรื่องฟิรอูนได้ไหมครับฟิรอูนเนี่ยจมน้ำในขณะที่จมน้ำ หัวสมองก็เริ่มคิด ใจก็เริ่มจะศรัทธาว่าตัวเองเป็นคนต่ำต้อยปากพูดไม่ได้ก็ตายไปในสภาพที่เป็นกาเฟรเมื่อตายในสภาพที่กาเฟรต่อให้ข้างหน้าครับ เป็นคนยิ่งใหญ่ เหนือใครร่ำรวยเกินกว่าใครทั้งโลกแต่หลังจากตายไปแล้ว บทลงโทษจะอยู่กับเขาไปตลอดกาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะประมวลคำว่าปฏิญาณตนว่าอย่างไงดีนะประมวลได้ว่า คือการคิดการที่เราคิดไตร่ตรองด้วยกับสมองคิดว่าอัลลอฮ์มีคิดว่าอัลลอฮ์มีคิดว่านบีมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลศรัทธาด้วยกับหัวใจ และเราจะพูดออกมาด้วยกับลิ้นของเราครับ เมื่อเขาเป็นมุสลิมแล้วครับสิ่งที่ปกป้องก็คือชีวิตของเขาทรัพย์สินของเขาทุกสิ่งทุกอย่างของเขาจะได้รับการปกป้องเพราะเมื่อเขาเป็นมุสลิมเขาจะกลายเป็นพี่น้องร่วมศาสนาเดียวกันกับเรา นะแต่ง่ายๆนะครับเรามีพี่น้องครับเราก็ยังต้องรักครับพี่น้องร่วมพ่อร่วมแม่เดียวกับเราครับเรารักพี่น้องเราเรารักไอ้บังเราเรารักไอ้นี่เราเรารักไอ้เดะเราครับคนอื่นที่ ไม่ใช่เป็นพี่น้องในครอบครัวของเราครับ แต่ว่าเป็นมุสลิมเขาก็ถือว่าเป็นพี่น้องของเราเช่นเดียวกันนั้นจำเป็นที่เราจะต้องรักเขา ปกป้องชีวิตของเขาทรัพย์สินของเขานะเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องร่วมศาสนาเดียวกันกับเราครับมีหลักฐานจากอัลกุรอานว่า มีหลักฐาน ว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะตุนแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่ น้องกัน นะคำนี้ครับเป็นการยืนยัน ว่า ถ้าเขาเป็นมุสลิม เขาจะได้พี่น้องเยอะแยะเลยครับพี่น้องเหล่านี้แหละจะเป็นบุคคลที่ช่วยปกป้องเขา ในเรื่องของศาสนานะครับนะในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับในขณะที่ ชาวมักกะนะครับได้ทำการอพยพหรือฮิจเราะห์จากมักกะไปสู่มะดีนะห์การเดินทางครับระยะทางไกลเขาเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องทิ้งสมบัติพัสถานที่อยู่ในมักกะไปครับ แต่เขาเป็นมุสลิมครับเขามีสิทธิพิเศษเมื่อเขาไปถึงมะดีนะห์ครับเนื่องจากความเป็นมุสลิมของเขา เขาเป็นพี่น้องกันชาวมะดีนะห์หรือว่าชาวอันซอรเนี่ยครับก็ได้แบ่งทรัพย์สิน เงินทองให้กับชาวมักกะห์ที่อพยพมาชาวมุฮาญิรีนเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นพี่น้องร่วมศาสนานะฝากไว้ตรงนี้ครับนักเรียนนะการเป็นบุคคลที่ดีการเป็นบุคคลที่ อัลลอฮฺตะอาลายอมรับครับก็น่าจะต้องเป็นบุคคลที่รักในพี่น้องร่วมศาสนาเดียวกันกับเราเช่นกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ